สวัสดีครับ คลิปนี้ให้ดูโรงเรือนอาซาฮีนะครับ ที่ผสมดอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากการเปลี่ยนสูตรวัสดุปลูกนะครับเราเพิ่มทรายเข้าไป 2 ถ้วยแกงนะครับ มันจะส่งผลดีกับความสมบูรณ์ของ ต้นใบและก็ แขนงนะครับ แขนงจะโตแล้วก็สมบูรณ์แข็งแรง มากกว่า ค่อนข้างเยอะนะครับ กับการใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียว ให้ดูนะครับ แล้วแขนงมันจะออกได้ต่อเนื่องนะครับ ออกได้ต่อเนื่องแล้วก็สมบูรณ์ทุกแขนงที่ออกมา ก็ สามารถปรับสูตรได้ ตามที่แนะนำไปนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูให้สุดโรงเรือนเลย เพิ่งผสมดอกเสร็จเมื่อเช้านี้เองครับ ก็ เห็นความเปลี่ยนแปลงก็เลยทำคลิปวิดีโอ คลิปนี้มาให้ ผู้ติดตามได้ดูนะครับว่า เราสามารถ ปรับเปลี่ยน ให้ เหมาะกับสภาพอากาศให้เหมาะกับ การปลูกได้นะครับ ไม่ต้องไปยึดติด คือถ้าเป็นกาเลียใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาซาฮีจะตอบสนอง กับทรายที่เพิ่มเข้าไปได้มากพอสมควรนะครับ ก็ให้ดูแขนงครับสมบูรณ์แข็งแรงสวยมาก ใบก็ สมบูรณ์นะครับ ยอดอวบมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ายอดจะถึงคานอยู่แล้วแต่อวบ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ